สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sena cafe ที่นี่บ้านแพนดินแดนแห่งความสุขนะคะ มาค่ะมัสยานะคะ เป็นเจ้าของร้าน Sena cafe ที่นี่บ้านแพนค่ะ วันนี้นะคะจะพาลูกค้าที่น่ารักหรือว่าเพื่อนรักทุกๆคนนะคะ เข้ามาชมว่าดินแดนแห่งนี้มีความสุขอะไรเสิร์ฟทุกๆคนบ้างค่ะ พร้อมหรือยังคะ แล้วจุดแรกนะคะ ที่มัดจะพาทุกคนมาพบนั่นก็คือประตู signature ของทางร้านนะคะ เป็นประตูแห่งความโชคดี ความสุข มัดจะพาทุกคนก้าวข้ามนะคะ มารับพลังบวกของสายน้ำแล้วก็ธรรมชาติของทุ่งนาค่ะ ค่ะสำหรับ Sena cafe ที่นี่บ้านแพนนะคะ เราอุดมไปด้วยกิจกรรมมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นจุดถ่ายรูปเช็คอิน น้องกระต่ายนะคะ ที่รอต้อนรับน้องเด็กๆที่มากับคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วตอนเย็นที่ร้านยังมีลาน chill out ที่เป็นสไตล์ camping ให้ทุกคนได้มานั่งดูดูดด่ำบรรยากาศกลางค่ำกลางคืนกัน พร้อมกับเมนูโซจูบอมค่ะ ที่กับร้าน Sena cafe ที่นี่บ้านแพนนะคะ ลูกค้าหาได้ไม่ยากเลยค่ะ ร้านอยู่ติดถนนเส้นเสนาผักไห่สายในนะคะ หรือถ้าลูกค้าไม่แน่ใจนะคะ ค้นจาก Google Map รับรองว่ามาถึงร้านแน่นอนค่ะ กระโจมไม้ไผ่หลังนี้ทำให้ Sena cafe ที่นี่บ้านแพนกลายเป็นแลนด์มาร์คเล็กๆของอำเภอเสนาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ บ่อรูปหัวใจนี้นะคะ ถูกรังสรรค์ขึ้นมาสำหรับลูกค้าที่มีความรักวาเลนไทน์ปีนี้นะคะ รับรอง in love แน่นอนค่ะ และนี่คือบันไดสวรรค์แห่งบ้านนาค่ะ สาย chill out ห้ามพลาดค่ะ Double โซจู bomb ค่ะ มาถึง Sena cafe ที่นี่บ้านแพนนะคะ พลาดไม่ได้กับอาหารท้องถิ่นที่รังสรรค์รสชาติโดยคุณแม่บางออนค่ะ คุณแม่ขาวันนี้แนะนำเมนู
อ่า มีแกงส้มแปะซะปลาช่อนนะคะ หมูกรอบผัดไข่แดง ไข่เค็ม ข้าวคลุกน้ำพริกกะปิ กุ้งถังค่ะ แล้วไก่กุ้งฟูยำกุ้งฟู
ค่ะ ให้เรานะคะ Sena cafe ที่นี่บ้านแพนได้เป็นส่วนหนึ่งนะคะ ในวันพิเศษและวันสำคัญของลูกค้าทุกๆท่านนะคะ และนี่ก็คือสุดยอดบรรยากาศของ Sena cafe ที่นี่บ้านแพนค่ะ